ทีนี้เรามาดูเรื่ององค์ประกอบปราสาทเข้ามาในตัวสถาปัตยกรรมมากขึ้นนะครับเมื่อกี้เป็นผังนะครับ องค์ประกอบปราสาทที่มันมีความสำคัญเพราะว่าอะไรมันจะเป็นตัว บ่งบอกอายุเวลา ในการสร้างของปราสาทองค์นั้น ความจริงนักวิชาการชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะใช้องค์ประกอบประดับอาคารในการพิจารณาเกี่ยวกับ อายุเวลาในการสร้างปราสาทนะครับองค์ประกอบเหล่านั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งคือทับหลังถ้าลักษณะแบบนี้จะอยู่ในยุคนี้ลักษณะแบบนี้อยู่ยุคนี้ชัดเจนมากทับหลังลวดลายนี้บอกเลย สองก็คือตัวหน้าบัน ลักษณะหน้าบันแบบนี้ลักษณะหน้าบันลวดลายประดับอยู่ข้างในหน้าบันแบบนี้จะอยู่ในยุคนี้ยุคนี้ นะครับหน้าบัน อันที่สามครับก็คือตัวเสาประดับกรอบประตู นะครับตัวเสาประดับกรอบประตูก็จะอยู่บริเวณนี้ นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ ดังนั้นเสาประดับกรอบประตูหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ลวดลายประดับครึ่งใบบวก3ใบบวก4ใบอะไรเงี้ยคือนักวิชาการที่เป็นนักประวัติศาสตร์ศิลปะเขาจะดูละเอียดมากนะครับเขาก็จะบ่งบอกอายุ และอันที่4ครับก็คือ รูปแบบสถาปัตยกรรม นะครับรูปแบบสถาปัตยกรรม ว่าแพทเทิร์นของการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบนี้แบบนี้แบบนี้น่าจะสัมพันธ์กับยุคไหน อาจจะบวกกับวัสดุในการก่อสร้างไปด้วยนะครับเพราะว่าในยุคหลังเนี่ยในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7ถ้าเจอในอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างด้วยศิลาแลง นะครับ วัสดุมันก็จะชัดเจนว่ามันก็จะแตกต่างจากยุค ที่แบบในสมัยก่อนหน้านั้นที่นิยมทำด้วยหินหรืออิฐอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีทั้งรูปแบบแพทเทิร์นแล้วก็ของตัววัสดุมาเป็นตัวประกอบในการที่จะพิจารณาดังนั้นการพิจารณาตัวปราสาท ก็จะพิจารณาในองค์ประกอบเหล่านี้นะครับเพื่อจะบอกได้ว่าอันนี้อยู่ในยุคไหนยุคไหน นะครับถ้าใครสนใจสามารถไปหาหนังสืออ่านได้เต็มไปหมดนะครับทีนี้เรามาดูองค์ประกอบครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างในปราสาทที่เราเห็นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอันที่หนึ่งคือเสานางเรียงครับ เสานางเรียงจะตั้งไปตามแนวแกนเลยนะครับใครไปพนมรุ้งหนูไปพนมรุ้งมาละหนูเห็นแล้วนะที่เป็นเสาเนาะแล้วเราก็จะชอบไปเทียบสเกลในการถ่ายรูปกับเสานางเรียงนะครับเสานางเรียงมีไว้ทำไม นะครับ มันเป็นการปักแนวแกนนะครับถ้าในเชิงดีไซน์มันคือการทำเป็นเหมือนแนวแกนแบบให้มันเป็นแนวแกนเดินเคยมีคนเคย พยายามที่จะหาวัตถุประสงค์ในการสร้างแล้วก็พยายามคิดถึงฟังก์ชันของเสานางเรียงเนี่ย นะครับ ว่ามันน่าจะเป็นเสาประดับโคมนะที่แบบมีไฟแต่มันไม่มีร่องอ่ะมันไม่มีช่องอะครับ เห็นไหมมันทึบอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันจะจุดเทียนอยู่อย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่นะมันก็ดูจักกระเทียมไปหน่อยนะครับก็เลยยังไม่แน่ใจว่าลักษณะของการสร้างเสานางเรียงเนี่ยมันมี ฟังก์ชันอะไรนอกจากแค่มันเป็นเส้นทางแนวแกนที่ทำให้เห็นว่ามันส่งไปสู่ตัวปราสาท ดังนั้นปราสาทที่มีเสานางเรียงเนี่ยจะเป็นปราสาทที่แบบ มีขนาดใหญ่พอสมควรเท่าที่อาจารย์ไปสำรวจนะครับ มันจะมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเราจะเจออย่างเช่น ถ้าเป็นที่พนมรุ้งนี่เราจะเห็นนะคือจะเหมือนกับเป็นเส้นทางที่ทอดขึ้นไปสู่ตัวภูเขา นะครับ ตัวพระวิหารปราสาทพระวิหารนี่เป็นที่ปราสาทพระวิหารอันนี้มี นะครับมีที่หนึ่งอยู่บนดินก็มีนะครับที่สะดอกก๊อกธม ก็จะมีเสานางเรียงนะครับดังนั้นเสานางเรียงจะไม่ได้มีเกือบทุกแห่ง นะครับมันแล้วแต่ location ของตัวการสร้างตัวปราสาทนะครับ อันต่อมาครับ อาจารย์ใช้ผังของพนมรุ้งเนาะเป็นตัวเล่าให้ฟังว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับอันต่อมาตรงนี้เป็นสะพานครับเป็นสะพานไปพนมรุ้งปั๊บขึ้นไปสะพานเนาะ นะถ้า ตึ๊ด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 ขึ้นไปนะครับสมัยเด็กๆเคยไปแล้วก็คุณครูเขาก็ ให้ไกด์นำทางก็บอกไกด์ก็เล่าให้ฟังนะว่าความหมายของสะพานนาคราชตัวนี้ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์ นะครับกับสวรรค์ นะครับก็คือผ่านสะพานนาคราชหรือสะพานลุงบางคนเรียกสะพานลุง นะครับตามคติในการที่เหมือนกับว่าเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์ กับสวรรค์นี่คือ concept ที่สัมพันธ์กับรูปแบบทางกายภาพที่เราเห็นในการออกแบบนะครับเดินขึ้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 นไปเสร็จปั๊บไปเจอนะครับมีนาคทำไมต้องมีนาคบางคนก็บอกว่าเนื่องจากบรรพบุรุษชาวขอมเนี่ยคือนาคก็เลยนำนาคมาประดับเป็นราวสะพานนะครับซึ่งนาคมันจะมีของรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละสมัยมันก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราเห็นที่พนมรุ้งเนี่ย นาคจะเป็นแบบแผ่พังพานอย่างนี้นะครับเป็นนาคแบบหน้าดุๆหน่อย นะครับแผ่พังพานนะอันนี้เป็นแบบนาคแบบนครวัด นะครับนะมันก็จะแตกต่างกันตามยุคสมัยแต่ถ้าเป็นสมัยบายนนาคอาจจะเป็นแบบนี้เป็นบางที่เป็นครุฑเป็นรูปครุฑยึดนาคอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกัน นะครับ พอผ่านขึ้นไปนะครับ concept คือสะพานเพื่อเชื่อมต่อโลกกับสวรรค์แต่ฟังก์ชันมันก็คือ บันไดเห็นไหม นะครับฟังก์ชันดูเรียกเวลาเรียกบันไดดูแบบหมองๆมากนะครับแต่ก็คือฟังก์ชันคือบันไดนั่นแหละนะครับนี่เป็นสะพานนาคราชที่พิมายนะครับอาจจะไม่อลังการเท่าพนมรุ้งเพราะว่ามันไม่ได้ up ขึ้นไปแบบขึ้นเป็น step คือเป็นระดับแบนๆนะครับแต่เราก็ยกขึ้นมานิดนึงนะครับของที่พิมายก็จะยกขึ้นมา นิดนึงนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสะพานนาคนะครับสะพานนาค นะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ทำให้มันมีผังเป็นกากบาทให้มันมีการเชื่อมโยงกับตัวพื้นที่ทางเข้าด้านหน้าตรงนี้นะครับ พอผ่านไปนะครับถ้าเราไปดูใน detail ของตัวสะพานนาคหรือสะพานลุงเนี่ย ตรงบริเวณด้านหน้านี้มันจะเจออัฒจันทร์ปีกา นะครับอัฒจันทร์ปีกาอย่างนี้ประดับอยู่ นะครับ ก็อาจจะสัมพันธ์กับสิ่งที่เราเคยเห็นที่ลังกานะครับก็คือเขาจะมีอัฒจันทร์ศิลาเป็นวงโค้งถ้าเป็นลังกานี่เป็นวงโค้งนี้นะครับอยู่ด้านหน้าทางเข้า นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่านี้น่าจะเป็นเหมือนกับทำให้เห็นภาพว่าเอ้ยมันกำลังปรับเปลี่ยน step หรือต้องการที่จะ ในเชิงสัญลักษณ์นะครับนะพอขึ้นมาข้างบนนะครับบริเวณลานตัวนี้ถ้าเราสังเกตนะสมมติตัวนี้เป็นลานเนาะ มันจะมีบัวแปดกีบประดับอยู่ตรงนี้ นะครับบัวแปดกีบประดับอยู่ปึ๊ก นะครับก็คือความหมายของมันก็คือเป็นการเหมือนกับชำระล้างร่างกายเพื่อเข้าไปหาพระเจ้านะครับเป็นสระอโนดาตดังนั้นดอกบัวมันก็คือสระอโนดาต นะก็คือเอาไว้เหมือนชำระล้างร่างกายผ่านไปเพื่อมีความบริสุทธิ์ในการเข้าไปนะครับก็เหมือนเป็นพรมเช็ดเท้าในฟังก์ชันนะครับเพื่อเข้าไปสู่ตัวศาสนสถานนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่ นะอ่ะถัดมามันจะเป็นทางเข้าเห็นไหมครับทางเข้าเขาเรียกโคปุระ นะครับโคปุระมันก็มาจากอินเดียเลย นะครับโคปุระคือซุ้มประตูทางเข้านั่นแหละนะครับเหตุผลที่เขาเรียกโคปุระเนี่ยก็เพราะว่ามันอาจจะในบางพื้นที่ในอินเดียเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นแค่ทางเข้าอย่างเดียว มันจะมี space ถ้าเด็กๆเห็นนะมันจะมี space อยู่ตรงนี้ นะครับ มันจะมีรูปเคารพอยู่ในอินเดียเนี่ยอาจจะในยุคต้นๆอาจจะมีการวางรูปโคขึ้นมาเพราะว่าโคเป็นสัตว์พาหนะพระศิวะ นะครับเขาก็อาจจะเรียกไปเรียกมาเป็นโคปุระโคปุระอ่ะโอเคมันก็คือทางเข้า นะครับแต่ในศิลปะขอมเนี่ยพื้นที่โคปุระเนี่ย บางที่ก็อาจจะวางรูปเคารพชั้นรอง นะครับอาจจะเป็นรูปเคารพชั้นรองที่วางอยู่บางที่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับถ้าเราดูในที่พิมายมันจะมีที่วางของแบบ เหมือนกับเป็นหมุดหมายที่ เหมือนกับเราศิลาฤกษ์นะครับมันจะมีหมุดหมายสำหรับการเหมือนกับก่อร่างสร้างปราสาทเลยวางอยู่ตรงบริเวณนั้นตรงโคปุระด้วยเหมือนกันบางที่ก็วางเทพพวกเป็นแบบ เทพชั้นรองหรือบางที่วางศิลาจารึก นะครับให้บอกเลยว่าตรงเสาตรงผนังนี่จะเป็นพื้นที่สำหรับแกะสลักศิลาจารึกบอกเล่านะครับก็ จะเป็นแบบเรียกง่ายว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะดังนั้นเราเดินผ่านโคปุระไปทุกที่ก็จะต้องมีโคปุระนะครับดังนั้นในศาสนสถานในยุคบางยุคที่เป็นยุครุ่งเรืองอย่างเช่นศิลปะแบบนครวัดโคปุระมันก็จะมีมากเลยก็คืออาจจะมีสี่ทิศก็อาจจะล้อมรอบไปด้วยตัวกำแพงแก้วล้อมรอบ นะครับหรือระเบียงคดล้อมรอบ นะครับ นะบางที่โคปุระเนี่ย ก็อาจจะมีแค่แห่งเดียว นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดศาสนสถานบางที่ มีแค่หน้ากับหลังอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมี4จุดเท่ากันแต่มันจะไม่มีมากกว่า4แล้วมันก็มีการล้อมสมมติมีการล้อม 2-3 ชั้นอ่ะสมมติเราดูในผังนี้อันนี้คือชั้นที่1อันนี้คือชั้นที่2มันก็แต่ละชั้นก็จะมีโคปุระเพราะแต่ละชั้นมันต้องมีทางเข้าออกนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะแต่มันจะตรงกันตามจุด นะครับนี่เป็นที่กู่กาสิงนะครับให้เห็นภาพแบบโคปุระแบบที่มันอยู่ในสภาพที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างของเขาเนี่ยครับเขาก็จะทำเสาและคานคาดไว้ นะครับก็ให้เห็นจะเป็นช่องทางเดินทางผ่านเข้าไปนะครับและตัวจุดเชื่อมต่อตรงนี้ตรงระเบียงคดเนี่ยก็จะเป็นแบบก่อเป็นแบบสันเหลื่อมนะครับเป็นอาคารแบบ ทึบๆแนวยาวถ้าเรามองเห็นเราจะเห็นว่าตรงบริเวณด้านหนึ่งมันจะเป็นช่องเปิด นะครับส่วนด้านหนึ่งจะเป็นช่องเปิด นะ นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นทึบ ตรงนี้มันจะทึบ เห็นไหมครับมันจะทึบเพราะว่าอะไรเอาไว้รองรับน้ำหนัก นะครับตรงช่องเปิดตรงนี้บางที่เราจะเจอช่องแบบซี่ลูกกงเขาเรียกลูกมะหวด ทำเป็นช่องแสงลอดเข้ามาต่อมามีอาคารอีกประเภทเรียกว่าบรรณาลัยนะครับบรรณาลัยก็เป็นอาคารเล็กๆที่อยู่ภายในปราสาทนะครับ ความหมายของบรรณาลัยเนี่ยตอนมันก็มาจากเหมือนกับ บรรณศาลา นะครับบางคนก็อ้างว่าเป็นห้องเก็บคัมภีร์นะครับนะ แต่มันไม่ทราบวัตถุประสงค์ในการสร้างอาคารนี้ที่แน่ชัดว่ามันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่นะครับแต่จากหลักฐานที่เจอนะครับจากหลักฐานที่เจอจะพบว่าอาคารบรรณาลัยเนี่ย ส่วนใหญ่จะสร้างเพื่อเก็บรูปเคารพ นะครับอาจจะมีคัมภีร์แต่ว่าเราไม่เห็นหลักฐานคัมภีร์เพราะว่าคัมภีร์อาจจะ เนื่องจากอาจจะทำเป็นกระดาษหรือศิลาจารึกแล้วมันหายไปนะครับแต่เราจะพบรูปเคารพอยู่ในบรรณาลัยแต่เป็นรูปเคารพชั้นรอง นะครับมันก็จะมีลักษณะของพื้นที่ใช้สอยไม่กว้างมากเล็กๆอยู่นะครับก็จะเรียกบรรณาลัย นะภาษาอังกฤษจะเรียก library พอภาษาอังกฤษใช้คำว่า library ปุ๊บเราแปลแบบตรงตัวเลยว่าห้องสมุดมีหนังสือชัวร์มันก็บางพื้นที่มันก็ไม่ได้มีหนังสือไม่ได้มีที่เก็บอะไรมาก นะครับนะ นะครับมีลักษณะแบบนี้นะอันนี้ที่ปราสาท น่าจะเป็นที่ ตาเมืองโต๊ดนะครับอยู่ที่สุรินทร์นะเป็นบรรณาลัยเล็กๆที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับตัวปราสาทประธานนี้เรารู้จักอยู่แล้วนะครับเนาะภาษาสันสกฤตหรือปราสาทนะครับภาษาอังกฤษก็ปราสาทนะครับก็คือเป็นอาคารซ้อนชั้นนะครับอาคารซ้อนชั้น นะครับสร้างไว้เพื่อ ประดิษฐานรูปเคารพ นะครับไม่ได้เอาไว้อยู่ ของคนทับหลังนะครับองค์ประกอบทับหลังนะครับทับหลังก็มันจะมีลวดลายต่างๆครับที่บ่งบอกถึงอายุว่าการสร้างเนี่ยเกิดขึ้นยังไงนะครับทับหลังทำหน้าที่อะไรครับ ทับหลังในเชิงโครงสร้างจะทำหน้าที่ในการเป็นคานรับน้ำหนัก แต่ทีนี้เนี่ยในช่างของโบราณเนี่ยถ้ามองว่าการสร้างอาคารแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการแกะสลักอ่ะมันไม่งามอะครับมันไม่สวย มันแข็งกระด้างเขาก็เลยแกะสลักให้มันมีความเป็นเหมือนกับการจำลองวิมานของพระเจ้า ดังนั้นคนโบราณเนี่ยเขาจะเชื่อในความเรียกง่ายๆว่าคือเขาจะสลักหินให้กลายเป็นเหมือนกับทิพยวิมาน มันก็ต้องมีความเบา นะครับเพราะว่าคำว่าทิพยวิมานคือมันอยู่บนสวงสวรรค์ นะครับมันก็มีความเบานะครับแล้วทับหลังพวกนี้มันก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเทพเจ้า นะครับบางยุคนะครับมันจะมีการวางตำแหน่งของตัวเทพเจ้าอยู่ตรงทับหลังเลย นะครับปราสาทเมืองต่ำนี่เป็น case study ที่ชัดเจนมากอยู่ที่บุรีรัมย์ นะครับพอไปดูที่ทับหลังปุ๊บเนี่ยบอกเลยครับด้านนี้เป็นพระ เทพองค์นี้พระยมอยู่ด้านนี้ด้านนี้ตามคัมภีร์เลย นะครับตามนี่ง่ายๆว่าก็โชว์ให้เห็นเลยว่าตามตำแหน่งของ เทพเท้าจตุรบาลต่างๆอยู่ทับหลังก็จะบ่งบอกตรงนี้ นะครับทับหลังอีกยุคหนึ่งนะครับในยุคนครวัดก็อาจจะบอกเล่าเรื่องราว นะครับเป็นเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับการอวตารของพระนารายณ์ทั้งเรื่องราวของการสร้างโลกของพระนารายณ์เช่นนารายณ์บรรทมสินธุ์ทั้งเรื่องราวของ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆนะครับถ้าต้องเป็นสมัยของยุคพระเจ้าชัยมันทับหลังก็แกะสลักเป็นเรื่องพุทธรูปอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีหน้าที่ในการบอกเล่าเรื่องราวนะครับดังนั้นทับหลังนี่ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับในการสร้างสถาปัตยกรรมขอมเลยแหละ นะแต่นี้อาจารย์ให้รูปแบบที่มันไม่มีรูปมาแบบเป็นโกลนนะเขาเรียกโกลนทับหลังนะครับที่ปราสาทนางลำนะครับที่โคราชเอามาให้ดู นะครับเพราะว่าเขาก็ใช้ ฟังก์ชันหลังเขาคือถ่ายน้ำหนักของตัวปราสาทลงมานะครับฟังก์ชันรองก็เป็นที่แกะสลักอย่างที่อาจารย์ว่าไป นะครับนี่เป็น ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ที่สวยที่สุด นะครับอยู่ที่ กู่สวนแตงนะครับบุรีรัมย์ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ เด็กๆไปดูรายละเอียดของการ คติความเชื่อในการสร้างทับหลังนารายณ์บรรทมสิงห์ได้ในคลิปที่อาจารย์อัดไว้นะครับอาจารย์นี้อัดไว้อยู่ในช่องนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับก็จะอธิบายว่าทำไมถึงมี พระพรหมอยู่ตรงสะดือบางครั้งเราเคยได้ยินมาแล้วล่ะเมื่อตอนเรียนประวัติศาสตร์ตะวันออกแต่ว่ารอบนี้ถ้าลืมไปแล้วเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังนะครับแล้ว รูปสองรูปนี้คือใครนะครับพระนารายณ์นอนอยู่ทำไมนอนบนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตอนนารายณ์บรรทมสิงห์นะครับหรือภาษาของที่เรียกกันแบบเป็นศัพท์ช่างเนี่ยวิษณุอนันตสายินปัทมนาภานะครับอันนี้เป็นทับหลังนารายณ์ที่มีความสวยงามชิ้นหนึ่งนะครับของประเทศไทย อ่ะนะครับนี่คือเสาประดับกรอบประตูที่เมื่อกี้อาจารย์พูดข้างต้นนะครับนะให้เห็นเป็นลวดลายนะครับแต่ละยุคก็จะมีลายที่แตกต่างกันนะครับนักวิชาการก็จะหารายละเอียด detail เนี้ยแล้วก็มาจำแนกนะครับตามยุคนะอันนี้เป็นภาพของนางอัปสรน่าจะเป็นอัปสรรูปเดียวที่ เซตเดียวดีกว่าใช้คำว่าเซตเดียวที่อยู่ในประเทศไทยนะครับอาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอันนี้เป็นคำถามที่แบบบางครั้งอยากจะทำวิจัยนะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลา ว่าทำไม ปราสาทหินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงไม่มีนางอัปสร ถ้าเราไปดูปราสาทหิน ในที่เมืองพระนครเราจะเห็นเลยว่าแต่ละปราสาทไม่ว่าปราสาทใหญ่ปราสาทเล็กปราสาทน้อยมีนางอัปสรสลักอยู่เต็มไปหมดตรงบริเวณผนังแต่ทำไมที่อีสานไม่มี อันนี้คือคำถามนะครับถ้าสมมุติพวกเราใครสนใจในเชิงนี้ก็ฝากทำวิจัยให้หน่อยก็ดีนะถ้าโตขึ้นไปแล้วจบมาแล้วนะครับไปเรียนประวัติศาสตร์เพิ่มอะไรอย่างนี้ฝากทำวิจัยให้หน่อย นะครับสงสัยอยู่เหมือนกันครับเจออยู่แค่ที่เดียวก็คือตัวปราสาทศรีขอรภูมินี่แหละนะครับเนี่ยรูปเนี้ยถือนกแก้วอยู่เนี่ยนะครับนอกนั้นละเดินไปหาปราสาท ผ่านปราสาทมานับต่อนับไม่เจอนางอัปสรเลยในอีสานนะครับ นะอ่ะต่อมาก็เป็นหน้าบันนะครับหน้าบันก็คืออยู่บริเวณนี้เนาะนะครับตัวนี้เป็นหน้าบัน ครับให้เห็นภาพตัวนี้นะครับหน้าบันนะก็จะมีลวดลายต่างๆนะ นะครับองค์ประกอบของตัวปราสาทนะครับ นะนี่เป็นองค์ประกอบปราสาทเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังอีกทีให้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นแบบปราสาทเซตใหญ่เลยนะครับเป็นชุดปราสาทที่มันเป็นปราสาทแบบ ในสมัยนครวัดที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ นะมันจะแตกต่างจากปราสาทย่อยๆเล็กๆนะครับดังนั้นองค์ประกอบปราสาทนี้มันจะพัฒนามาจากตัวผังของเทวาลัยอินเดียแบบชัดเจนนะครับตัวแปลนเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตรงนี้ นะครับเอาแบบหลักง่ายๆนะครับมันจะประกอบไปด้วย3ส่วน ส่วนที่1ก็คือมณฑปครับมณฑปตรงนี้ก็คือบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะมีทางเข้านี้มีบันไดขึ้นไปตรงนี้มณฑปครับน้ำจะมีประตูอยู่ตรงข้างๆเอาไว้ทำไมอันนี้เป็นถ้าในแง่ของการดีไซน์ผังคือเป็นทางเข้าเป็นทางเข้าหลักของตัวปราสาท นะครับเป็นทางเข้าหลัก นะครับตัวมณฑปตัวนี้อธิษฐานว่า มันอาจจะใช้ประกอบพิธีกรรม อยู่ตรงบริเวณนี้เพราะว่ามีพื้นที่ที่พอสมควรอยู่ นะครับพอถัดจากตรงมณฑปตรงนี้ขึ้นมานะครับจะเจอตรงนี้นะครับตรงนี้อาจารย์ลงสีแดงตรงนี้นะครับมองไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ อันนี้นะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าอันตระ นะครับ หรือมุกสันภาษาไทยจะใช้คำว่ามุกสัน ก็คือเป็นส่วนเชื่อม นะครับเป็นส่วนเชื่อมที่ต่อระหว่างตัวมณฑปเข้าไปสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ข้างใน นะครับในขณะที่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ข้างในตรงนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ให้ดูตรงนี้ นะครับ ก็คือครรภคฤหะ นะครับครรภคฤหะนะครับเอาไว้ทำไมเอาไว้ประดิษฐานสิ่งที่สำคัญที่สุดในเทวาลัย นะครับในเทวาลัย นะ ไปเป็นคำถามต่อนะ มันเป็นคำถามต่อเพราะว่าองค์ประกอบของปราสาทมันมีมากมายหลากหลายเนาะองค์ประกอบปราสาทมันมีมากมายหลากหลาย เราถามว่าสมมุติเราเดินเห็นเรามีระเบียงเรามีระเบียงนะเรามีระเบียงเรามีระเบียงนะครับระเบียงเราเดินได้ด้วยรอบๆนะครับสมมุตินะ เรามีโคปุระเรามีโคปุระนะครับเรามีโคปุระนะ เรามีที่ประดิษฐานเทพเรามีบรรณาลัยบรรณาลัยจะวางอยู่บริเวณนี้นะครับบรรณาลัย นะครับดูตามอาจารย์นะข้างนอกนะครับข้างนอกตรงนี้ประดิษฐานพระนารายณ์พระนารายณ์นะนึกภาพนะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑสมมุตินะ นี่สอนวิธี ออกแบบเทวาลัยเลยนะ พระนารายณ์ทรงครุฑ นะครับสมมุตินะ ตรงนี้เป็นภาพแกะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับอวตารพระนารายณ์ ของพระนารายณ์เต็มไปหมดลายล้อมเลยทับหลังเป็นนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่ต่างหาก นะครับแต่ข้างในตรงนี้เป็น ศิวลึง อาจารย์ถามว่า ปราสาทหลังนี้สร้างให้ใคร
พระศิวะครับ
พระศิวะเพราะอะไรครับ
ก็มัน ศิวลึงอะครับ
เพราะมันศิวลึงศิวลึงตั้งอยู่ที่ไหนครับนครินทร์
ตั้งอยู่ตรงกลางอะครับ จำ
ตั้งอยู่ในที่ที่สำคัญที่สุดถูกไหมครับในที่ที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกแล้วนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่ นะครับ เดี๋ยวขอคนอื่นที่ไม่ใช่นครินทร์นะครับนะ สมมุติเอาใหม่นะครับตรงนี้เราไม่รู้ว่ารูปเคารพคืออะไร เราไม่รู้ว่ารูปเคารพตัวนี้คืออะไรนะไม่รู้นะครับเราเดินเข้าไปปุ๊บเราเห็น รูปวัวอยู่ตรงนี้อยู่อันหนึ่งครับ เป็นประติมากรรมรูปวัวนอนอยู่หรืออยู่ตรงหรือตรงข้างหน้าลานเนี่ย นะครับข้างในไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้ไม่มีรูปเคารพใดๆเหลือเลยในเทวาลัยแห่งนี้มีภาพแกะสลักเรื่องพระนารายณ์อวตารภาพแกะสลักเรื่อง ศิวะนาฏราชอยู่แถบๆนี้สมมตินะครับอาจารย์ถามว่าเทวาลัยนี้สร้างให้ใคร มีรูปวัวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มีรูปวัวตรงนี้เทวาลัยนี้สร้างให้ใครครับขอพิมพ์ตอบให้หน่อยครับ
พระศิวะไหมคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นลูกวัว
เพราะเป็นรูปวัวใช่ถูกต้องเห็นไหมครับเราสามารถดูออกได้จากตรงนี้เห็นไหมครับดังนั้น
ค่ะ
ภาพสลักไม่ว่ารอบตัวปราสาทเนี่ยเราจะเห็นภาพสลักถูกไหมครับเด็กๆจะเห็นภาพสลักถูกไหมเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นรูปอะไรก็ช่าง อันนี้คุณครูสอนมาเลยนะเป็นรูปอะไรก็ช่างครับเป็นรูปตามศาสนาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็ช่างแต่เราดูรูปเคารพข้างในถ้าเป็นศิวลึงตรงนี้ก็คือ สร้างให้กับพระศิวะแต่ถ้าข้างในเป็นพระพุทธรูปล่ะ ใน original นะไม่ได้มีการขนย้ายมาใหม่นะ ปึ๊บเฮ้ยเป็นพุทธสถานแล้วเว้ยเฮ้ย เห็นไหมครับ เนาะ เช่นเดียวกันครับคติการสร้างแบบนี้ก็ส่งมาที่ในยุคหลังถ้าเราไปวัดพระแก้วนะครับใครได้ไปวัดพระแก้วนะครับเด็กๆจะเห็นว่ารอบระเบียงคดเนี่ยมันจะเป็นภาพเขียนเรื่องรามเกียรติ์ รามเกียรติ์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือเรื่องราวของนารายณ์อวตาร แต่ในขณะที่โบสถ์วัดพระแก้วเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นพระแก้วมรกต แต่นั้นถามว่านี่เป็นเทวาลัยหรือเป็นพุทธสถาน มันก็ต้องตอบว่ามันเป็นพุทธสถานเห็นไหมครับเพราะเราต้องดูที่ที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้คือเกตหนึ่งนะครับนะนะครับเรามาดูต่อนะครับมันจะมีองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบนี่ก็จะมีบาลีประดับสันหลังคาด้วยนะครับมีการพบบาลีนะครับนะแล้วปราสาทเป็นตัวซ้อนชั้นเนาะนะครับโดยเฉพาะที่พิมายเนี่ยมันจะเป็นสอบเป็นทรงพุ่มนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนจากแทนที่จะในยุคก่อนเนี่ยการซ้อนชั้นปราสาทเนี่ยมันจะมักจะใช้เป็นเหมือนกับปราสาทจำลองประดับอยู่ก็คือคล้ายๆกับเจดีย์จำลองในสมัยที่เราเห็นในเจดีย์ศรีวิชัยเนี่ยแหละปราสาทจำลองประดับอยู่แต่ว่ามันจะทำให้เราเห็นเป็นชั้นเป็นฐานขั้นกระไดนะครับพอมาในยุคหลัง ที่พิมายเนี่ยช่างเขาเปลี่ยนนะครับเขาทำเป็น เหมือนกับเป็นกีบขนุนเนี่ยครับเด็กๆจะเห็นตรงนี้นะครับนักวิชาการส่วนหนึ่งก็เลยลงความเห็นว่าเนี่ยเป็นฟอร์มนี้น่าจะส่งอิทธิพลไปสู่ตัวปราสาทนครวัดนะครับครั้งแรกที่อาจารย์เห็นปราสาทนครวัดเนี่ยอาจารย์นึกถึงยอดปราสาทพิมายเลยมองอยู่อาจารย์ก็พูดกับอาจารย์ที่ไปด้วยกันนะครับ ท่านอาจารย์มงคลถ้าเด็กๆรู้จักเนาะอาจารย์มงคลอาจารย์มัดพูดด้วยกันพูดกับอาจารย์มงคลเฮ้ยนี่ไม่พิมายเลยนี่นะอาจารย์มงคลตอบมา พิมายมันอาจจะเป็นแบบร่างให้นครวัดก็ได้นะ ก็น่าจะเป็น inspire หนึ่งเนาะเหมือนค่อยๆฝึกเนี่ยครั้งเราเขาก็ไปสร้างในแบบในที่ที่มันจริงๆที่มันแบบเป็น แบบให้มันสวยงาม โดดเด่นไปเลยอะไรเงี้ยก็คือต้องพัฒนาขึ้นมานะครับ นะครับนี่เป็นวัสดุเนาะศิลาแลงเนาะเด็กๆรู้จักอยู่ใช่ไหมครับศิลาแลงนะครับก็จะมาจากพวกดินพวก เป็นปั้นๆนะครับแล้วก็เป็นอิฐนะครับเป็นอิฐนะครับนะปราสาทอิฐก็อาจจะเก่ากว่าปราสาทที่ทำด้วยศิลาแลงนะครับมันก็จะมีลักษณะเช่นศิลาแลงคุณสมบัติวัสดุเป็นยังไงนะครับในนี้น่าจะอยู่ในหนังสือน่าจะมีอยู่นะครับในอิฐนะครับวัสดุเป็นยังไงนะครับหินทรายเนี่ยนะครับอันนี้เป็นวัสดุที่มันใช้ในการก่อสร้างตัวปราสาท